DRIVEBYJ!MMY.
ช่วยเปรียบเทียบประสิทธิภาพยางฮันคุกไดนาโปร AT2 กับยางอากงอาม่าจีออลันลา
เดี๋ยว
ATG 015หน่อยครับโดยเฉพาะเรื่องการยึดเกาะถนนการคุมรถการเข้าโค้งการรีดน้ำรวมทั้งอายุการใช้งานแข็งช้าแข็งเร็ว
เดี๋ยว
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 รถยางรถนะเนี่ย
หมดกัน
ทั้งทางดำทางฝุ่น
เดี๋ยว โยโกฮาม่า
จีโอลันลา
มันคือโยโกฮาม่าจีโอแลนเดอร์
ครับ
ไอ้บ้า โอ้ยตาย
เดี๋ยว ดู
คืออันนี้เขาเรียกว่าติดเชื้อรายการโดยสมบูรณ์แบบ
ครับผม
นะฮะ
แสดงว่าเป็นคนอ่าน
ครับ ติด
ที่ฟังเรามาตลอด
ครับ
เป็นผมเลือกเจียวเลน่าเลยนะเพราะอะไรรู้ป่ะเหมือนครอบครัวมีความสุขอ่ะอากงอาม่าเจียวหลันล้า
ครับ ครอบครัวมีสุขใบ
เดี๋ยว
ไม่แต่เขาถ
วุฒิมาจอเลสมรดกไม่หนีไปไหน
เอาสาระก่อน
ามด้วยนะพี่ว่าสองตัวเนี้ยใครแข็งช้าใครแข็งเร็ว
นี่เขาเขียนมาอย่างนี้จริงๆนะ
เขาเขียนอย่างนี้จริงๆคุณผู้ฟัง
หมายถึงว่า
เขาเขียนอย่างนี้เลย
เนื้อยางเนี่ยแข็งช้าแข็งเร็ว
อ๋อ
อย่าไปคิดอย่างอื่น มาดู
คิดดีไม่ได้เลยเอางี้เอาเดี๋ยวเอาสาระก่อน
ครับ ดีไปแข็งทางดำทางฝุ่นด้วยนะ
นี่พอเอา
ครับ
บาสว่าไป
อ่ะ
Dynapro AT2 เนี่ยยังไม่เคยใช้แต่
ครับ
ครับ
ที่เคยใช้อ่ะคือ Dynapro ATM ไม่ได้เอาไว้กดเงินนะอันนี้
ไอ้นี่ก็
คื
เอาให้มันสาระให้มันจบก่อนได้ไหม
อนั่นมันชื่อรุ่นจริงๆทีนี้
ครับ
อ่า
ATM ถ้าเทียบกับ G015 เนี่ย
ครับ
ATM เนี่ยมันจะเหมือนมันจะออกไปแนว all terrain มากกว่า
ครับ
อ๋อ
ส่วน เดี๋ยวพี่จิมเป็นไร
กูไม่ไหวแล้ว
ครับ
กูจัดรายการต่อไม่ได้
เอา
ทีนี้ G015 เนี่ยมันจะออกมาแนว
ครับ
High Terrain คือถ้าแบ่งกึ่งกลางเนี่ย
ครับ ครับ
อ่า
ไอตัว Dynapro ATM เนี่ยมันจะไปอยู่ All Terrain แล้วก็ G015 เนี่ยมันจะออกมาแนว High Terrain นิดนึง
ครับ
เพราะฉะนั้นลองเลือกเอาถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบลุย
อืม
อ่า
คุณก็ไปเลือกDynapro
อ่า
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าชอบแบบออกแนว High Terrain เยอะกว่า
ครับ
ก็มาเลือก Geolandar ซึ่ง2ตัวนี้ผมมองว่าความคุ้มค่าหรือประสิทธิภาพเนี่ย
เออ
มันพอๆกัน
อ่
อ่า
ครับ
า
DRIVEBYJ!MMY.